สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ขา มื้อนี้เจ๊จะพา FC ไปทำลาบสับนะจ๊ะ FC วันนี้เจ๊ไปซื้อซี้นหรือว่าซื้อเนื้อมาจากตลาดนะจ๊ะ ถุงนี้ก็ 100 บาทละค่ะ ตามท้ายรถพุ่มพวงบ้านเรานี่แหละค่ะ หลังจากที่เราไปซื้อมาเขาก็จะแถมผัก สภาพผักก็ดูเอาเลยค่ะ เขาแถมมาแบบนั้นแหละค่ะ พี่น้อง FC ขา หลังจากที่เราไปซื้อมาแล้ว ลำดับต่อไปในวันนี้เจ๊จะพาเพื่อนๆ พี่น้อง FC นะ ไปทำกับข้าวสองอย่างสองแบบสองสไตล์นะจ๊ะ FC อันดับแรกเจ๊จะพาทุกท่านไปทำลาบ ลาบเขาเรียกว่าลาบสับลาบฟักก็แล้วกันนะจ๊ะ FC เราจะฟักจะสับให้ละเอียดนะ ในส่วน EP ที่ 2 นะจ๊ะ เจ๊ก็จะพาทุกท่านไปทำน้ำจิ้มหรือว่าแจ่วในสูตรซอยจุ๊ตับหวานกันนะจ๊ะ ก็จะแบ่งเป็น 2 EP นะจ๊ะ อันดับแรกเลยเมื่อเราได้เนื้อได้ชิ้นมานะ ในเนื้อถุงหนึ่งเขาก็จะแถมน้ำแดงมาให้ด้วยแหละค่ะ อันนี้ขอเซ็นเซอร์ออกนะ ในเรื่องของน้ำแดงนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเพี้ย ในส่วนผักที่เราจะใช้ในการทำลาบก็ประกอบไปด้วยหัวหอมจ้า หัวหอม ใบมะนาว ใบบักเวอร์ ถ้าหลายๆ ท่านอาจจะไม่รู้จักบักเวอร์ มะเวอร์คืออะไร ก็คือมะนาวโห่ มะนาวโห่ก็คือมะนาวลูกใหญ่ๆ ที่มีขนาดเท่ามะตูมนั่นแหละค่ะ สะระแหน่ผักใบมนก็ใส่เข้าไปนะจ๊ะ FC จากนั้นก็จะมีพริกผง ข้าวคั่ว ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ถ้าใครชอบขมๆ กะอย่าลืมเด้อค่ะ ไปซื้อดีเทียมมา ดีเทียมเด้อค่ะเด้อ ไปซื้อมาใส่นะคะ เอาลำดับต่อไปก่อนที่เราจะไปทำการสับเนื้อนะจ๊ะ เราก็ต้องซอยก่อนนะจ๊ะ เราจะแบ่งเป็นซอยถี่กับซอยห่างนะจ๊ะ ลาบสับเราจะเอาเฉพาะเนื้อนะจ๊ะ ในส่วนของ 30 กลีบผ้าขี้ริ้ว ตับพวกนั้นเราก็จะซอยห่างๆ ชิ้นใหญ่ๆ เราจะไปทำเป็นซอยจุ๊ตับหวานใน EP หน้านะจ๊ะ FC อันดับแรกเราก็ซอยทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ก็แยกออกไปอย่างที่เจ๊บอกนั่นแหละค่ะ แยกออกไปเลยนะคะ เมื่อเราแยกออกไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย ในขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นขั้นตอนของการสับเนื้อแล้วล่ะจ้า การสับเนื้อมันก็มีเทคนิคการสับอยู่นะจ๊ะ FC ก็อย่าไปทำการสับให้มันละเอียดมากนัก เพราะว่าถ้าเราสับละเอียดมากๆ เนี่ย มันก็แหง ภาษาบ้านอีสานบ้านเราเขาเรียกว่ามันแหง มันก็คือเนื้อมันไม่ ดูแล้วมันไม่อร่อยนะจ๊ะ FC เราก็สับห่างๆ สักนิดนึง ไม่ต้องไปสับละเอียดอะไรมากมายนะ อย่าไปสับเหมือนทำลาบหมูนะ <laughs> นะ อันนี้สับห่างๆ สักนิดนึง ก็สับไปตามนี้แหละจ้า อันนี้สับทีละส่วน สับทีละส่วน เพราะว่าเราจะเหลือเนื้อเหลือชิ้นไว้นะ เหลือซี้นไว้ เหลือซี้นไว้ เฮาจะไปเฮ็ดซอยจุ๊ตับหวานใน EP หน้าอยู่เด้อ อันนี้ก็สับประมาณนี้แหละ ถามว่ากินคนเดียวหมดไหม ไม่เบิด จะไปเบิดได้ยังไง ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ รักษาหุ่นจ้า ลำดับต่อไปเมื่อเราทำการสับเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็จะมาซอยผักละค่ะ หัวหอมจัดไปค่ะ ผักชีจีนจัดไป หัวหอม ตามไปด้วยผักชีจีน ผักใบมนสะระแหน่นะ และอย่าลืมตบท้ายด้วยใบมะนาวนะจ๊ะ อย่าลืมอย่าขาดนะ ขาดไม่ได้ใบมะนาวนะจ๊ะ หอม หอมจริงๆ ใส่ใบมะนาวเนี่ย ในเรื่องของใบมะนาวเราพันม้วนเป็นวงกลมแล้วก็ทำการซอยนะ เมื่อเราซอยเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย ลำดับต่อไปก็จะเป็นการสับสักนิดนึง นี่ สับป๊อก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  ตามที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะจ๊ะ FC เมื่อเราทำการสับเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็นำมารวมกับผักชนิดอื่นนะ ลำดับต่อไปก็คงต้องเป็นขั้นตอนของการใส่น้ำแดงนะจ๊ะ ขอเซ็นเซอร์สีออกนะจ๊ะ FC นะ อันนี้ให้เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ สีนี้ AI เพิ่นไม่ชอบนะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการปรุง เราก็จะใส่เพี้ย บางท่านอาจจะไม่รู้จักว่าเพี้ยคืออะไร เพี้ยก็คือน้ำย่อยที่อยู่ในท่อลำไส้ของวัวนั่นเองนะจ๊ะ ถ้าเพี้ยแก่ก็ <laughs> อย่างที่บอกนั่นแหละ ครี่เต็มๆ เลยนะคะ เราก็จะเอาเฉพาะน้ำนะ จริงๆ แล้วเพี้ยที่เขาให้เรามาส่วนมากเขาก็จะต้มแล้วล่ะนะจ๊ะ FC นะ เขาจะต้มแล้วเขาก็กรอกเข้ามาภายในลำไส้แล้วก็มัดมาฝากเรา แต่บางทีก็เป็นเพี้ยสดนะ ตรงนี้นะ เพี้ยมันจะออกขมๆ ถ้าใส่เยอะมันก็จะมีกลิ่นคาวนะ ลำดับต่อไปใส่ข้าวคั่วแล้วก็พริกผงนะจ๊ะ FC จ๋า ข้าวคั่วก็คือข้าวเหนียวเราธรรมดาเอาไปคั่วกับไฟแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนี่แหละจ้า ต่อไปก็ข้าวคั่วพริกผงตามมาด้วยผงปรุงรส ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นค่ะพี่น้อง ลำดับต่อไปก็น้ำปลา ใครชอบเค็มก็ใส่เข้าไปหลายๆ โลดเด้อ เอาต่อไปน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าใส่เข้าไปนะจ๊ะ FC จ๋า น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าใส่เข้าไปโลด ใส่เข้าไป เทโจ๊กลงไปนี่ นี่ ใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไป ลำดับต่อไปก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะ ก็ใครชอบขมๆ ก็ไปซื้อดีเทียมมาใส่นะ ใครชอบเผ็ดก็พริกผงใส่เข้าไปจักกิโลหนึ่งนี่แหละค่ะ ใครชอบอันนั้นน่ะ ใครชอบแบบว่า เค็มๆก็น้ำปลาใส่เยอะๆนะ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วก็โคเลโคเลให้มันเข้ากันอย่างนี้แหละค่ะ ก็ตามนี้เลยนะ เมื่อเราโคเลโคเลเข้ากันแล้วก็ชิมดูนะ ก็อย่างที่บอก ชอบเผ็ดก็ใส่พริก ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลา ชอบขมๆก็ไปซื้อดีเทียมมาใส่ บางท่านอาจจะยังนึกไม่ออกว่าดีเทียมรสชาติมันเป็นยังไง ใครเคยกินสะเดาบ้าง สะเดาขมๆก็จะประมาณนั้นแหละนะจ๊ะ FC จ๋า ก็ประมาณสะเดานั่นแหละนะ ใส่มากมันก็จะขมมากกว่าสะเดาสักนิดนึงนะ ขมๆหวานๆแบบนั้นอร่อยดีนะ เพื่อนๆพี่น้อง FC จ๋า เอาละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตร หนึ่งเทคนิค หนึ่งแนวทาง เพราะว่าบางครั้งบางทีเราขับรถไปจอดไปกินข้างทาง เขาก็จะมีเฉพาะซอยถี่ซอยห่าง เมื่อเขาทำเสร็จแล้วเราสั่งน้ำตก เขาก็จะเอาไปคั่วให้เรานั่นแหละนะ เทคนิคการคั่วมันก็มีคั่วอยู่สองแบบนะ คั่วใส่น้ำอย่างเดียวกับคั่วใส่น้ำมันด้วย ก็แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะจ๊ะ FC จ๋า ดังนั้นในคลิปที่เจ๊ทำมาตรงนี้สามารถนำไปต่อยอดได้นะจ๊ะ นำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เจ้าของช่องเขาด้วยนะจ๊ะ FC จ๋า ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ FC ที่เข้ามารับชมกันทุกท่าน นี่แหละนะ หน้าตาที่เราทำออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะถึงพริกถึงขิงได้มากกว่า เครื่องปรุงที่เราใส่เข้าไปมันจะซึมเข้าไปทั่วถึงกับเนื้อได้ดีกว่านะ ดังนั้นรสชาติที่เราได้กิน มันจะถึงพริกถึงขิงมากกว่าการซอยถี่ซอยห่างนะจ๊ะ FC ก็คลิปนี้คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี FC ทุกท่านจ้า